โอเคค่ะ นี่คือจูดี้ทำรอบที่สองนะคะ จูดี้จะเอ่อทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ นะคะ เริ่มขึ้นไฟสีนี้แล้วนะคะ ตุ้ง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 รอสักครู่ เฟรนช์ฟรายจะเป็นยังไงนะ หน้าตาเฟรนช์ฟราย ของใหม่นะคะ ของเล่นชิ้นใหม่ <laughs> ตุ๊ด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 สี่สามสองได้แล้ว นี่คือเราจะต้องหมุนเอง บางรุ่น บางรุ่นนี่ก็คือกดเอานะคะ ราคาประมาณพันต้นๆนะคะ จูดี้ว่าเออพอค่อย มันก็ไม่ถึงกับแพงมากค่ะ พอประมาณนะคะ สำหรับจูดี้นะ แต่ถ้าจะถูกกว่านี้ก็ก็มีนะคะ ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทค่ะ แต่จูดี้จำไม่ได้ว่า ยี่ห้ออะไร เครื่องก็จะเล็กๆ เล็กลงออกมานิดนึงค่ะ จูดี้คิดว่าเออมันไม่เกินกันมาก จูดี้ก็เลยเพิ่มเงินอีกหน่อยนึงเพื่อมาเป็นของ OTTO อะค่ะ แล้วก็ จะได้ใหญ่ๆขึ้น เนื้อที่ตรงตรงบริเวณใส่ของค่ะ ก็จะเยอะกว้างขึ้น จูดี้ก็เลยตัดสินใจเอานี้ค่ะ ของ OTTO เดี๋ยวจะเอามาทำอาหารให้ทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ <laughs> เมนูทอดไร้น้ำมันนะ เขากำลังฮิตกัน ติ้งแล้วนะคะ ติ้งแล้วเราก็เปิดดูเลยแตมแตมแตม ว้าว นี่ค่ะ เป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ว้าว น่ากินไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจูดี้ไปหา จานใส่กันนะคะ โอเคค่ะ นี่จูดี้ยกออกมาแล้วนะคะ ว้าวว้าวว้าว หม้อทอดไร้น้ำมัน ยอดเยี่ยม ค่ะ เดี๋ยวชิมกันเลยค่ะ นี่ นี่นะคะจูดี้ถอดออกมาแล้ว ต้องใส่เกลืออีกนิดนึงนะคะ จะอร่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ สีสวยเลยนะคะนี่ นี่ ว้าว ถ้าจะให้กรอบก็ทอดอีกได้นะคะ แต่ว่าจูดี้ชอบประมาณนี้ค่ะ อร่อยเลย อืม กรอบอ่ะ อันนี้ไม่กรอบเท่าไหร่ อืม อร่อย